โอ้ย จะพอเด้อ พี่พอมากเลย
เหยียบก็บ่ได้
บ่เป็นตาลงนะครูครับฟังนั้น
มีแต่น้ำเลยนะนะ
ว้า
ลึกด้วยนั่นน่ะ
เออ
พากันไล่เข้าฝั่งไป
ลงหัวปลาดุกแล้วแนวนั้น
ใหม่ปวดร้าย
นี่แต่ง่ายใครใคร ผูกงานได้เหรอฮะผูกงานเหรอนี่
มันบ่มาง่ายๆเด้อมันหก โอ้ยมันคือกล้าลงวะ
ฮะ
น้ำแบบเย็น
เขาไปเปียกทั้งตัวก่อนเดี๋ยวก็หาย เออ
เอาไม้ตีน้ำเนาะ
ไอ้สาวที่ไหนวะ
เอ็นเอ็นเอ็น หลุดไปเลยที่มองใต้ ต้นไม้ผมออกมาตีออกมา
งาใหม่กู
แต่งาไผ่กูครับ
ขนาดลูกค้าสู้สิ
เอา
ตีขึ้นเยอะนี่กูครับ
เอาแกลลอนลอยเอาน่ะ
เหยียบเหยียบแล้วก็ดึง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 
เป็นแกลลอนเต็ม
เออน้ำ
ขี่แกลลอนเอาขี่แกลลอนแล้วตีน้ำเอา
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยว
น้ำไหลอยู่
โอ้น้ำมือไหลเลย
ไอ้มา ว่า ลงแหงไปแล้ว